Hello ทุกคน วันนี้ก็คือเจนยังคงใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านอีกหนึ่งวัน วันนี้เจนจะมาทำคอนเทนต์การดูแลตัวเองที่บ้านด้วยของสีชมพูกัน คือเจนอะไม่ค่อยมีของสีชมพูทุกคน แล้วก็คืออยากหาอะไรทำที่มันแบบสนุกสนุกรู้สึกแบบไม่เฉาเวลาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะต้องไปพยายามหาของสีชมพูก่อน เสื้อผ้าของเจนวันนี้เป็นสีชมพูอมม่วงๆ มันก็จะมีแต่ชุดนอนนี่แหละที่เป็นสีชมพู บางคนบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นสีม่วงหรือเปล่า ไม่ แต่ว่าถ้าเราแบบจินตนาการว่ามันเป็นสีชมพู มันก็คือชมพู ม่วงก็ยังอยู่ในโทนชมพู เพราะฉะนั้นถือว่าชมพูได้ นี่ แล้วก็มาถึงการดูแลตัวเองจริงๆ โอ้ย เครื่องสำอางเละเทะมาก ของสีชมพูอันถัดไปก็คือลิปบาล์มนั่นเอง อันนี้เป็นขนมปัง Red Velvet สีชมพู ผสมแคนเบอรี่ อันนี้อร่อยมากเลยเจนชอบมาก คือมันกินแล้วแบบ เพลินมากเลย แต่ก็อย่ากินเยอะนะ เพราะว่ามันก็ยังเป็นแป้งอยู่ เจนจะทากับแยมสตรอเบอรี่สีชมพูอันนี้ เป็นแยมโฮมเมด ที่ไม่ผสมน้ำตาล สตรอเบอรี่ rose แล้วก็ honey เป็นความหวานจากน้ำผึ้งแล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆ กินคู่กัน เป็นของที่สีชมพูสุดๆ ฮึบ เฮ้ย เปิดไม่ออกอีกแล้ว อันนี้มันมีปัญหาเปิดฝายากตลอดเลยอะทุกคน แต่ว่ามันอร่อย นี่ มีหลายคนคอมเมนต์ว่ารอ EP ต่อไปของเรื่องเมาท์มอยแอร์เกาหลีตอนที่เจนเป็นแอร์อยู่ที่เกาหลีใช่ปะ แล้วก็ดีใจมากเลยที่แบบทุกคนชอบแบบเรื่องเมาท์มอยแอร์เกาหลีกัน ก็ เดี๋ยวจะมี EP ต่อไปแน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวขอเวลาไปคิดแล้วก็นึกเรื่องราวตอนนั้นก่อน สิ่งต่อไปที่เจนจะดูแลก็คือเล็บนั่นเอง ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะ เพราะว่าเจนอะทำเล็บบ่อยมาก <laughs> เพราะว่าอยู่บ้านไม่มีอะไรทำแล้วรู้สึกว่าการทำเล็บอะมันเป็นการฝึกสมาธิของเจน เพราะว่ามันต้องใช้เวลาแล้วมันก็ต้องแบบมีสมาธิในการแบบลงสีวาดเส้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้รู้สึกแบบว่าเวลาผ่านไปเร็ว แล้วมันก็จะรู้สึก ผ่อนคลาย วันนี้เรามาในธีมสีชมพู เราก็จะต้องทำสีชมพูอันนี้ แต่ว่าเจนจะขอแซมสีโทนโทนนี้เข้าไปด้วย เพื่อความคิ้ว ทำไปทำมาก็คือสีเล็บเยอะมากเหมือนกันนะ นี่คือสีเล็บทั้งหมดที่เจนมี มีวันหนึ่งนั่งว่างๆ แล้วก็คือรู้สึกว่าสีเล็บเราเริ่มเยอะ เราก็จำไม่ได้ว่ามีสีอะไรบ้างก็เลยนั่งทาใส่ชาร์จไป ข้างแรกเสร็จเรียบร้อย เจนรู้สึกว่าการทำเล็บให้มันมีสีสันสำหรับเจนมันทำให้เจนรู้สึกแบบสดชื่นแล้วก็รู้สึกมีพลังมากขึ้น รู้สึกแบบเวลาดูเล็บที่มันมีสีสีอะมันรู้สึกว่าไม่เหี่ยวเฉาอะ <laughs> มันรู้สึกแบบ มีความสุขเวลาเราแบบนั่งดูเล็บของเรา ในแต่ละวัน แล้วการที่มันได้เปลี่ยนลายไปเรื่อยๆมันก็ ทำให้รู้สึกสนุกดีแล้วก็ ไม่เบื่อ ได้เวลามาสก์หน้าแล้วทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นมาสก์โคลนสีชมพูให้เข้ากับธีมเราวันนี้ ตัวนี้เป็นของ divyne Pink Superfood Mask ตัวนี้เป็นมาสก์โคลนออร์แกนิกนะทุกคน สารสกัดของเขาอะก็คือมาจากธรรมชาติเลย สารสกัดที่สำคัญของเจ้ามาสก์โคลนตัวนี้นะ ก็คือสารสกัดจากผลและเมล็ดเบาบับ ซึ่งเป็น King of Superfood มันก็เลยจะช่วยฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวให้กระชับ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของสิวด้วย ผงมาสก์ของเขาเป็นแบบผงเนียนละเอียดสีชมพูฟรุ้งฟริ้งมาก วิธีการผสมมาสก์ก็ ตักลงมา ก็ตักเขามาประมาณนี้ ผสมให้พอดีอย่าให้เขาเหลวมากจนเกินไป ก็ถ้ามันยังไม่เป็นน้ำก็เติมเพิ่ม คือผงมาสก์อันนี้เราสามารถเอาไปผสมกับอะไรก็ได้ อาจจะเป็นแบบเซรั่ม booster ที่เราใช้ หรืออาจจะเป็นแบบน้ำผึ้งเพื่อเพิ่มความแบบชุ่มชื้น แผ่นแปะผมสีชมพู นี่ แล้วเราก็จะทาลงไปให้ทั่วหน้ากลิ่นเขาแบบ ผ่อนคลายมากอะเป็นกลิ่นเหมือนดินสอพองอะ มันจะแบบมีความไทยๆหน่อย นี่มันชมพูหรือแดง พอมันแห้งอะมันจะกลายเป็นสีชมพู นี่คือยังเหลืออยู่เลย เสียดายเราก็ปาดไป คือเจนอะจะมีปัญหาพวกสิวเซียนที่จมูกเยอะ เจนก็จะเน้นที่จมูกหน่อย รู้สึกแบบมันเย็นๆ แล้วเราก็จะทิ้งไว้ 10-15 นาทีให้เขาแห้ง แล้วเดี๋ยวค่อยล้างออก ใครที่มีผิวหน้าแห้งมากๆแบบเจน เจนก็แนะนำให้ใช้ประมาณอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็พอนะ ส่วนใครที่มีผิวมันผิวผสมอะไรเงี้ย ก็อาจจะเพิ่มปริมาณต่ออาทิตย์ขึ้นได้ แต่ว่าสำหรับเจน เจนรู้สึกว่าประมาณ 1 ครั้งหรือว่า 2 ครั้งต่ออาทิตย์อะเพียงพอสำหรับแบบคนหน้าแห้ง ตรงเนี้ยเจนมีสิวใช่ปะ เจนก็จะแต้มนิดนึงเฉพาะจุด แต้มไว้ ระหว่างที่เรารอมาสก์หน้าเจนก็จะมาทำสตรอเบอรี่มิลค์เชค ใส่น้ำผึ้งไปนิดนึง นี่ ถ้าใครอยากกินแบบ Slurpee ก็คือเท่านี้อร่อยแล้ว แต่ขอให้มันเป็นน้ำอีกนิดนึง เติมนมเพิ่ม ตอนนี้ก็ใกล้แห้งแล้ว ตลกจัง แล้วก็กินสตรอเบอรี่ สดชื่น อร่อยมาก อันนี้ครบ 15 นาทีแล้วเดี๋ยวเจนจะไปล้างออกก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมา หลังจากที่เจนล้างหน้าแล้วเจนรู้สึกได้เลยว่าหน้ามันมีความนุ่มแล้วก็เนียนมาก การที่เรามาสก์โคลนมันช่วยดีท็อกซ์ผิวจริงๆอ่ะ คือมันจะรู้สึกได้เลยว่าผิวมันแบบสะอาดสะอาดอ่ะ เจนก็แนะนำว่าหลังจากที่ล้างหน้าใช่ปะก็คือให้ตามด้วยพวกแบบครีมบำรุงหรือเซรั่มเลย เจนก็เดี๋ยวจะทาไปด้วย คือเจนรู้สึกว่าพอใช้มาสก์โคลนเพื่อแบบทำความสะอาดรูขุมขนแล้วอะมันทำให้ หลังจากที่เราแบบลงครีมบำรุงอะไรต่ออะมันซึมเข้าผิวได้ดี พวกเรื่องสิวเซียนอะไรอย่างเงี้ย คือเจนก็รู้สึกได้เลยว่าสิวเซียนเจนอะมันแบบ ค่อยๆผุดขึ้นมา แล้วมันก็แบบแห้งๆ แล้วก็เหมือนแบบจะหลุดออกไปเอง แล้วก็พวกสิวเม็ดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันขึ้นมาแล้วมันก็หลุดออกไปเองได้เลยอะทุกคน ส่วนพวกสิวอุดตันอะมันก็มีความอักเสบน้อยลง แล้วมันก็ทำให้แบบสิวอะมันแห้งเร็ว แล้วเดี๋ยวมันพอมันแห้งอะมันก็จะหลุดออกไปเอง คืออันเนี้ยเจนรู้สึกได้เลยว่ามาสก์ตัวเนี้ยเขาช่วยในเรื่องสิวเม็ดเล็กๆ สิวเซียนอะไรอย่างเงี้ยของเจน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจมาสก์โคลนสีชมพูของ divyne นะ เจนจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ตรงนี้ แล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใน description box ข้างล่างไว้ให้ด้วย
วันนี้เจนก็ได้ดูแลตัวเองด้วยของสีชมพูครบเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ถือว่า mission ของเจน complete แล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ให้เจนด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้บ๊ายบาย